น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้เรามีพลังงานทางเลือกเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะสำหรับ CURADO DC นะครับ 151 XG นะครับตัวนี้เป็นมือ2นะบอกเลยว่ามือ2นะดูสภาพก่อนแล้วแบบ กิฟเกตสเตเดียมมากนะครับ นี่เอกสารนะครับ ประกันครบนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวบอกคร่าวๆกันก่อนบอกสเปคกันก่อนนะครับ จะเป็นรอก 8.5 นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ 5 กิโลน้ำหนักตัวรอก 225 กรัม6บวก1ลูกปืน บอกเลยว่าใครจะซื้อมือหนึ่งนะ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ดูตัวนี้ก่อนสภาพแบบ เล็บยาวไปหน่อยขออภัยนะครับ ดูก่อนดูตำหนินะ นี่มีรอยขนแมวเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะเมื่อกี้อะไรมันติดไม่รู้นะครับ ดูดิ น้องๆของใหม่เลยนะเนี่ยเจ้าของใช้งานไม่กี่ครั้งนะครับ เฟืองไม่ขึ้นมือแน่นอนแล้วดูสภาพนะฮะเนี่ยน้องๆของใหม่เลย เปิดให้ดู ภายใน นี่ นะครับ สวยเฉียบเนียบนิ้งนะฮะดู spool งานดีมากนะครับ อ่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคือ test อันนี้แค่หมุนเบาๆนะ ใครหาอยู่นะครับใครสนใจนะมือสองราคาไม่แพง 4,950 บาทรวมส่งนะครับส่งฟรีครับถ้าพร้อมโอนทักมาเลยหมุนซ้ายรอบ 8 งานชโด